MT26 ภูเก็ต พัฒนันตาดำ
MT26 ภูเก็ต พัสนันตาดำ กั้งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่ฝันอยากจะเป็นนางสาวไทย นางสาวไทยสำหรับกั้งไม่ใช่แค่การแต่งตัวสวยๆ มายืนบนเวที สำหรับความทรงจำของกั้งแล้ว นางสาวไทยคือคนที่สามารถช่วยเหลือ ผลักดัน และสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้จริง นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่กั้งอยากจะเป็นบนเวทีนางสาวไทย ขอบคุณค่ะ
MT26 ภูเก็ต พัฒนันตาดำ กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย MT26 ภูเก็ต พัฒนันตาดำ